เริ่มแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลินิกกายภาพบำบัดกรวรรณโดยคุณหมอยวน มาเจอกันอีกแล้วเป็นครั้งที่2นะคะ ก็จะมาคุยกันต่อเรื่องของอาการปวดเข่าค่ะ ปวดเข่าต่อเนื่องเลย มีใครเข้ามาหรือยัง <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อวานเนี่ยพูดไปถึงเรื่องของ anatomy ของข้อเข่าไปแล้ว แล้วก็ แนวทางในการดูแลตัวเอง แนวทางในการรักษา ไม่ว่าจะเป็นด้าน หลายๆด้านนะคะ แล้วก็เราจะมาลงลึกกันด้านกายภาพบำบัดว่า โอเค เรารักษายังไงบ้าง แล้วสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้ว เราจะต้องมีการฟื้นฟูเพื่อให้ มีการกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะ แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือ เรื่องของสาเหตุ มีคนมอง <laughs> ก็เลยอดมองไม่ได้ <laughs> สาเหตุของคนที่ปวดเข่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง จากที่เจอคนไข้มาเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งแบบใช้งานหนักเกินไป สวัสดีค่ะ อันนี้เนี่ยจากคลินิกกายภาพบำบัดกรวรรณนะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเริ่มไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ เนี่ยดอกไม้ <laughs> หนูเอาดอกไม้ออกสิ ก็ถือว่ามาซ้อมกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก เป็นนักกายภาพบำบัดที่เปิดคลินิกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ทีนี้เนี่ยก็ไม่เคยก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะได้ให้ความรู้กับ ประชาชนทั่วๆไป นะคะ ก็เลยตอนนี้อยากจะมาให้ความรู้ กับคนทั่วไปว่า คนที่ปวดเข่า คือจริงๆแล้วความเป็นไปเป็นมาคือคนไข้ที่ปวดเข่าแล้วมาที่คลินิกเนี่ยจะพบว่ามีหลายรายมาก ที่เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าอ๋อกายภาพบำบัดเราเนี่ยสามารถที่จะรักษาอาการพวกปวดเข่าเนี่ยได้ด้วยเหรอ คิดว่ากายภาพเนี่ยไปแค่ฝึกเดินฟื้นฟูแข้งขาหักหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วทีนี้เวลาเขามาเนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยแล้วเขาแปลกใจมากเลยอุ้ยมีเครื่องมืออันโน้นด้วยเครื่องมืออันนี้ด้วย แล้วพอมาทำเสร็จเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นบทเรียนว่า เราควรจะช่วยกันนะ